สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลั่าเพลิน OFFlClAL ครับ นี่ บรรยากาศเศร้าๆครับ หลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้วครับเดินทาง ครับ เต็มเลยครับคนเมื่อคืนนี่พี่น้อง ศรีสะเกษมาแล้วมาอีกมาย่ำใดก็เต็มย่ำนั้น ครับ ขวัญใจอุ๋งอิ๋ง ขวัญใจรัตนพร ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งร้านค้าร้านขายว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่ครับผม นี่ มาแล้วครับ ซื้ออะไรครู
ปลาทู
ปลาท
แหนมแล้วก็แจ่ว
ู
แถวบ้านในวินที่ชอบ
ดื้อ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 โอ้โห มีแหนมมีปลาทู
ครับพ่อครับพ่อ
มีแคบหมูด้วย
ปวด เออมีแคบหมูด้วย โอ้
เด็กอำเภอคูเมืองมาขาย
เอามาจากคูเมืองติครับ
ครับผม
มาเอาเมียอยู่พี่ติ
ครับผม
งานมันว่าสิมาแต่คูเมืองเนี่ยมันเป็นไปว่าได้นะ ต้องมาเอาเมียอยู่พี่
นี่พี่
มาพอกันอยุงเทพเนาะ
เอ อ
สมัยแต่ก่อนเนาะ
เออ
พอกันอยู่กรุงเทพ
กับไปกับพ่อค้าอยู่นี่บ่
ไปครับ
เคยพ้อกันอยู่กรุงเทพบ่
บ่บอกถึงว่าพอเรา
อ๋อ
พอเรา สมัยแต่ก่อนเราพอผู้สาวอยู่กรุงเทพเลยเมียพ่อเมียอยู่
โอ้โอ้โอ้
เมีย
กรุงเทพ
โอ้โอ้
อยู่กรุงเทพ
เออเออเออว้าบ่เป็นธรรมดาตัว
เป็นจังไดศรีสะเกษดีบ่สังพอ
มันก็ดีตัวเนาะ มายามไหนคนก็เต็มตลอด
สาวน้อยเพชรแพงขออันดับหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ยก็หมอลำศรีสะเกษเนาะ
หมอลำศรีสะเกษเนาะ
เออ กันบ่มีอุ้งอิ๋งกับบ่
กันบ่มีศรีสะเกษ
บ่มี
เออ แต่ว่าเราเก่งคักเด้มุเจ้าว่าเก่งบ่
เก่งอุ้งอิ๋งมันเก่ง
จริง
เออเก่งแล้วก็ขยันพร้อม
พรสวรรค์เด็กน้อยคนนี้บ่เคยจมบ่เมื่อย
ใช่
อืม
เอาหมู่บ้านนี่สองทุ่มอยู่กันทรลักษ์
เออ
เล่นถึงสามทุ่ม หนึ่งชั่วโมงอยู่กันทรลักษ์ ลงจากพุ่น แล่นรถลอยว่าซั่นลอยลอยลอยว่าซั่น
พ่อเพิ่นบ่ครับ
เออเฝ้ามาขึ้นเวทีนี่ยันบ่ทัน
อ่า
มาทันพอดีจังหวะพอดีเลยพักผ่อนอยู่คราวเดียว
อืม บ่เคย
ซับหน้าซับตา
ฮะ
ตา บ่เห็นชีวิตมันมันเราที่มันที่แรก
คนละสิบค่ะ
อ่า
คือจาก คือไม่ร้องเพลงไม่เขาเขาเขาไล่หนีเนาะ
เออน้ำตลาดนัด
แต่น้ำตลาดตลาดนัด
เออ
คิดเขาก็ต้มไข่กับแม่ก็พอก็ลูก
เออ
เดี๋ยวนี้กลับเป็นคนโด่งดังมีพี่น้องหูเบิด
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลยเพิ่นซื้อของ
เออพี่น้องอยู่ไสอยู่ไสฮู้เบิด
หูเบิด
ยี่สิบบาท
เห็นร้านดัง
เออ
ตะกี้รังเกียจ
เออ
เดี๋ยวนี้เห็นร้านดังเป็นอย่างไหน
เออ
เห็นร้านดังเป็นไงลูกร้านกู
ไปร้านกูแล้ววันนี้
เออ มาสั่งเงินไปยี่สิบสามสิบล้าน
เออร้านกูตัวนั้น
ร้านกูเบิร์ดวันนี้
เออตะกี้เนี่ยตะกี้เขาหูจักเขาหูจักบ่
บ่หูจักเขาไล่นี่คือหมา
<laughs> เขาบ่ฮู้จักซ้ำเขาบ่ถามซ้ำจักเป็นลูกเต้าเราไผ
บ่หูจักซ้ำ ลูกเต้าเราไห้
เออ
ร้านกูว่าที่ร้านกูได้นี่ร้าน
ขนาดกินนี่กินข้าวอยู่คอกข้างคอกงัว
เออ เออ
ตอนไต่ขึ้นไม่ใหม่ ต้มไข่แม่ก็ลูกนั่งกอดคอกันห้องไห้
เออ
เป็นจังไหนสมือเห็นหลานดังแบบ หลานกูเบิดหอม
เอออยู่ไสกัน
หูเบิด
แต่แต่คนบ่ฮู้จัก
เออ
หลานกูตัวนั้น
หลานกูคนเดียว บัดนี้เป็นจังไหน
อ่า แต่ว่าก็สมอยู่ดอกสมเล่าสิประสบความสำเร็จอยู่เราขยัน
อุ้มอิ๋มเห็นว่าสิมือพิการกะสร้าง เขาความมุ่งมันเขาเขาความอดทน
ความมุมานะอดทนนี่ล่ะคือยังผมว่านี่แหละ
ทนมานะ
สองทุ่มอยู่กันทรลักษ์ ลงเวทีสามทุ่ม
ลงแชร์เลยลงแชร์ให้หมด
เออ ลงสามทุ่มแล่นมานี่ทันงานเสยแหม
อ่า
โอ้ยเพิ่นนี่ว่ะ
เคยไปแสดงว่า
เก่งเก่งเก่ง
บ้านขนวนสะพูวอ
แม่น
ตอนลูกมินดังใหม่ๆบอกเลขเขาถือฮันนี่ซอย เจ้าแม่ฮันนี่ซอย
เออมันก็อยู่กับวาสนาอ่า
เขาถือก็เบิดบ้านต้นนั้นเขาถือสิบสองล้านเขาจ้างมาลงเหรียญใหม่
โอ้ เต้
ขนวนสะพู
โอ้ถนนสะพู
วัดสวนธรรมขนวนสะพู
ครับ เก่งนี่ล่ะเขาว่า
นอกจากนั้นอุ้มอิ๋มดังมาตลอด
คน
มันนี่
สม
หนูอยู่แต่มาไล่นี่ล่ะมาไล่มีทุกมือเลย
ก็ขาย เออ
มาไล่มีทุกมื้อแล้วมาต่าง
ไอ้ยังมาไล่มีแต่พวกใหญ่ๆ
บ่ต่ำกว่า
ในประเทศต่างประเทศมาเรื่อยๆแหละครับ
บ่ต่ำกว่าสองล้านสามล้านแต่ละมือ
<laughs>
อุ้มอิ๋มหลับ
นี่ค่ะหอนเลยค่ะ
เฮ็ดบ่ทันก็มี
นี่ยังไงสมุกปีแม่เอาลงเมื่อกี้
เออ
เลยจะต้นกระดาเอา
ใครจีว่าเงาะเป็นยังไงก็สร้าง
โอ้ยเราบ่ได้ตื่นน่ะ
สุดยอดอุ้มอิ๋มนี่สุดยอด
อ่า ไม่มีนักร้องคนไหนที่จะทำได้เหมือนเขาเลย ความอดทนความมุมานะ
เขามีความมานะอดทน
เก่งแล้วก็
เก่งสุดยอดของในโตของเรา
มองมองมองได้ใจคนนี่มองได้บัดนี่ มองทำตัวติดดิน
ทำตัวติดดินสู้ชีวิต
เออ เออ
เหมือนกับผมขาขาดผมยังวิ่งขายแค่หมู
เออ
ผมใส่ขาเทียมนั่นนี่
อ๋อครับ นี่นี่แหละคนเฮามันมัน
เออเฮ็ดสู่ชีวิตของผม
โอโอเป๊ะ นั่นว่า <laughs>
สู่เพื่อชีวิตบ่หาใครจะหาให้กิน
ว่าหาไปสิหาให้กินเนาะ
คนขาดีแขนดียังมือขอทานผมเห็นผมอยากอาย
เออ
ผมเห็นผมลบหนีโลด
อืม มัน
ขนาดคนขาดีแขนดีครบสามสิบสอง
นั่นว่าเพื่อจะยืมเงินข่อยเงินข่อยเพราะว่า
เพื่อขอขอเงินแน่
<laughs>
ซื้อเหล้า ข่อยบ่ให้
เอ้ย
มือขาดีแขนดี
อ่า
กูขาขาดแขนขาดกูยังสู้ชีวิตกูเท่าสู้มือ
เออ
กูเลี้ยงครอบครัวกูได้
แม่น นี่แหละ
ผมยอมรับอุ้มอิ่มสุดๆขายผมนอกจากห่างสิบกิโลผมบ่ได้ไป
คน แม่น อืมไปมีอยู่ในบริเวณนี่คือไป
บุญเวียนนี่มื้อแรกก็เลยบุรีรัมย์บ้านผมอีกต่างหากบ้านโนนเข่ง
เออ
ออกจากไอ้สี่แยกทางพาดไปเลี้ยวซ้ายเป็นสามกิโลกิโลเมตร
อ๋อ
บ้านโนนเข่ง
งานหยังบุมื้อแลงนี่
โมโหเข้ากัน
งานประจำปีบ่หรืองานจั่งใด
เนวินเขาสนับสนุนสุดยอด
สุดยอดประเภท บุรีรัมย์ก็สุดยอดคือกันในจัดงานแต่ว่า
ครับผม
ถามว่า มีศิลปินคนไหนที่จะทำตัวเหมือนเขาไม่มีเลย ไม่มีนะ
อุ้มอิ๋มมาถือโต
แม่น ลงมาจั่งซี้ลงมาฮอดปุ๊บยังยังบ่แลงนี่มาหาย่างเล่นนำเดินพี้เดะ <laughs>
เล่นแล้วยังหากินข้าว
เออ
ของแซ่บอีสานบ้านเฮา
หาย่างหาเล่น
บ่ถือโต้
โอ เพิ่นนี่ว่ะประเภทถ่ายรูปนี่บ่มีบ่มีเกี่ยงผู้ใดขอถ่ายบ่มี
บ่มี
เออมาเลย
มาโลด ผมก็เด็กบุรีรัมย์ล่ะ
คนจั่งใด
ในวินที่ชอบคือกันสสผม
เออ โอ้ว่ะ สมพ่อ
แต่ผมไม่ได้มีอยู่อำเภออุทุมพร
สมพ่อได้ใจคนมันจั่งใดบัดได้ใจคน
ไม่รู้ว่าแม่มาน่ะเนาะ
จริง มันสร้างว่ามามา
สุดยอดอุ้มอิ๋ม
เออ สุดยอดสุดยอดหานักร้องแบบนี้
เสียโจ ดับเบิลเสียโจ
อา
สุดยอดเสียโจ
เสี่ยโจนี่มันสมองไอเดีย
ไอเดีย
การคิดงานต่างๆ
ไปสมัครสมัครนักร้องอยู่หลังเวที
อา
ให้อุ้มอิ๋มขึ้นไปถึงแรกว่าสิเป็นบ่
แค่ฟังเสียงเท่านั้นล่ะ
น้องน้องอุ้มอิ๋มร้องเพลงได้เสียโจยกมือไป
อา
รับสมัครเขาในวง ผมบอกเลย
คนมันหูเกรดได้แล้วมันฟังออกได้ว่าควรจะสร้างคนเสียงประมาณไหนตัวน้อยๆเนาะเสียงหลายๆเนาะ
เออ คนน้อยๆเสียงหลายเสียงไอ้
เออ
พูดไอ้เสียงเขาคือกล้อง
เออ
อนาคตเขาก้าวหน้า
แม่น สุดยอดเลยล่ะ
สุดยอดของอุ้มอิ๋ม
หายากอยู่นั่นแหละหาคือเพิ่นยากอยู่นั่นแหละ
ครับผม
แค่ใช้เวลาแค่สองปี
ตอนดังใหม่ๆไปเล่นอยู่บ้านขนวนสะพู
อ๋อ
วัดสวนธรรม
ครับ ไปไสก็ได้ซุมื้อนี้
โอ้ยตอนไปเล่นวัดสวนธรรมโอ้โห
มืดตึ๊บ สังเกตโลดว่าคันช่วงอุ๋งอิ๋งออกนี่หน้าเวทีนี่ไม่มีใครนั่งเลยยืนแม่นอยู่ไกลปานใดก็แล่นมาถ่ายรูปแม่น
แตกอื้อเลยล่ะ
สุดยอด
ลงแชร์ไปทั่วประเทศโลด
ครับ
ครับผม
เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผม
แคบหมูขาเหล็กอุทุมพรว่าสัน
ขอบคุณมากครับ
แคบหมูขาเหล็กอุทุมพร
อาแคบหมูขาเหล็กพี่น้อง ครับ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 